แหของสมพงษ์
Sompong's net.
ริมคลองแห่งหนึ่ง มีชาวประมงชื่อสมพงษ์
By a canal, there was a fisherman named Sompong.
สมพงษ์เป็นคนขยัน แต่ก็เห็นแก่ตัว
Sompong was a hard-working man, but also selfish.
เขาไม่เคยแบ่งปันปลาที่จับได้ให้ใคร
He never shared the fish he caught with anyone.
เขามักจะนำปลาไปขายคนเดียวทั้งหมด
He always took all the fish to sell by himself.
ชาวบ้านต่างก็รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร
The villagers knew what kind of person he was.
แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปว่ากล่าวตักเตือน
But no one dared to admonish or warn him.
วันหนึ่งสมพงษ์ทอดแห แล้วติดปลาตัวใหญ่มาก
One day, Sompong cast his net and caught a very big fish.
เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยจับมา
It was the biggest fish he had ever caught.
เขาดีใจมาก และอยากจับปลาให้ได้มากกว่าเดิม
He was so happy and wanted to catch even more fish.
สมพงษ์จึงเลือกที่จะจับปลาตลอดทั้งวันทั้งคืน
So Sompong decided to catch fish all day and all night.
เขาไม่ยอมหยุดพักหรือกลับบ้านเลย
He didn't stop to rest or go home.
ความโลภในใจของเขาเริ่มพอกพูนขึ้น
The greed in his heart began to grow.
เพื่อนบ้านเตือนเขาว่าควรหยุดบ้าง
His neighbors warned him that he should stop.
คลองนี้ควรให้เราได้ใช้ร่วมกัน
This canal should be for all of us to use together.
แต่สมพงษ์ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นเลย
But Sompong paid no attention to their words.
เขาบอกว่า ปลาเป็นของคนที่จับได้
He said, "The fish belong to whoever catches them."
สมพงษ์ทอดแหอย่างรวดเร็วและถี่ขึ้นเรื่อยๆ
Sompong threw his net faster and more frequently.
ในที่สุดเขาก็เหนื่อยล้าจนแทบจะหมดแรง
Finally, he was so tired he was almost out of strength.
เขาตัดสินใจทอดแหอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
He decided to cast his net one last time.
แต่ครั้งนี้แหของเขาไปติดกับกิ่งไม้ใต้น้ำ
But this time, his net got stuck on a branch underwater.
สมพงษ์พยายามดึงแหขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
No matter how hard Sompong tried to pull up the net, he couldn't.
เขาข ให้ชาวบ้านมาช่วย แต่ไม่มีใครสนใจ
He asked the villagers to help, but no one was interested.
ทุกคนยังคงโกรธที่เขาไม่เคยแบ่งปันให้ใครเลย
Everyone was still angry that he had never shared with anyone.
ไม่เคยให้เรา ก็ไม่ควรหวังว่าเราจะให้เจ้า
You never gave to us, so you shouldn't expect us to give to you.
สมพงษ์รู้สึกผิดและเสียใจมาก
Sompong felt very guilty and sad.
เขาเริ่มนึกถึงคำพูดที่เคยดูถูกเพื่อนบ้าน
He began to think about the words he used to look down on his neighbors.
ในที่สุดเขาก็ต้องยอมตัดแหทิ้งไป
In the end, he had to cut the net and let it go.
แหที่เขาใช้หาปลามาตลอดชีวิตได้หายไปแล้ว
The net that he had used to catch fish his whole life was gone.
สมพงษ์เดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกอ้างว้าง
Sompong walked home feeling empty.
เขาตระหนักว่าเขาไม่ได้สูญเสียแค่แห
He realized that he didn't just lose the net.
แต่เขาได้สูญเสียความไว้ใจจากเพื่อนบ้าน
But he had lost the trust of his neighbors.
เขาเสียใจกับความเห็นแก่ตัวของตัวเอง
He regretted his own selfishness.
วันรุ่งขึ้น สมพงษ์เริ่มทำแหอันใหม่
The next day, Sompong began making a new net.
เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความเข้าใจที่เปลี่ยนไป
He started a new life with a changed understanding.
เมื่อเขาทำแหเสร็จ เขาออกไปหาปลา
When he finished the net, he went fishing.
ครั้งนี้เขาแบ่งปลาส่วนหนึ่งให้ชาวบ้าน
This time, he shared a portion of his fish with the villagers.
ทุกคนดีใจ และเริ่มกลับมาเป็นเพื่อนกับเขา
Everyone was happy and began to be his friends again.
สมพงษ์เรียนรู้แล้วว่า ความสุขไม่ได้มาจากการครอบครอง
Sompong learned that happiness didn't come from possession.
แต่มาจากการให้และการแบ่งปัน
But it came from giving and sharing.
แหใหม่ของเขาจึงเป็นเครื่องมือที่สร้างความสุขให้ทั้งเขาและคนอื่นๆ
His new net became a tool that created happiness for both him and others.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของสมพงษ์สอนให้เราเห็นว่า ความเห็นแก่ตัว เปรียบเสมือนแหที่ผูกมัดเราไว้กับความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งเรายึดติดกับสิ่งที่อยากได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราโดดเดี่ยว และสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไปมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความไว้ใจ หรือความสุขที่แท้จริง การให้และแบ่งปันไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการสร้างคุณค่าที่กลับคืนมา ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดีและความสุขใจที่ยั่งยืน การมีน้ำใจต่อผู้อื่นจึงเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินหรือทรัพย์สินไม่อาจซื้อได้